สวัสดีเพื่อนๆ กลับมาอยู่ กับเจ้าโรดบูใน Euro Truck Simulator 2 ออนไลน์ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่ 1 กำลังวุ่นวายเลย เวลาในเกมตอนนี้ 8:30 8:40 เพิ่งจะสาย แล้วก็ มาดูผลประกอบการ บริษัทของเรา กด G บนคีย์บอร์ด ไปที่ Garage Manager แล้วก็ดูเมืองเรา ตอนนี้ เห็นได้ว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาเยอะ กับการทำงานของ ทีมงานเรา แล้วกดดูได้เขาก็วิ่งไปนะ อันไหนเขาจบได้เขาก็จบ อันไหนจบไม่ได้เขาก็จะโดนหักตังค์เนาะ มันก็จะเป็นแรนดอมไปมาอย่างนี้แหละ เขาก็จะขี่ไปขี่มา อีกคนหนึ่งก็คือตัวนี้ คนนี้หาตังค์ได้เยอะ ยังไม่พลาดเลยนะ เหมือนเขาวิ่ง เขาจะวิ่งแต่ของแบบพังๆอ่ะ ไม่ใช่ เหมือนเขาจะวิ่งแต่ของแบบที่แตกหักง่ายนะ ตอนนี้ status ของทุกคนก็คือยังพักผ่อนอยู่นะ เหมือนเขานอนระหว่างทางหรือเปล่า ผมน่าจะประมาณนั้น น่าจะไม่แน่ใจ อันนี้เขาหาเงินได้300ต่อเหรียญนะ ต่อวันก็คือค่าเฉลี่ยเขา เดี๋ยวไปเรื่อย ส่วนเราก็จะต้อง ขยาย เราขยายแล้วแหละ แต่เราต้องจะซื้อรถเพิ่มอีก2คัน แล้วก็จ้างอีก2คน เพื่อจะให้เต็มตลาดนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็เลยว่าจะเอาไอ้รถบูไปแต่งซะหน่อย ตังพอมีบ้างนะ แต่มันอยากแต่งนะ โอ้ย ลื่นรถมันลื่น เราจะเข้าไปที่ shop ไปที่ shop ไปที่ shop โอเค ไอ้รถบูมันเป็น V6 เป็น V8 580 แรงม้าเนาะ กับเกียร์ เกือบจะ top เลยแหละ คอนโซลหน้า ผมรอตัวสุดท้ายนะ จะไม่เปลี่ยนนะ เพราะมันแพงมาก แล้วก็ รถบูมันต้องเปลี่ยนตรงนี้ ใส่เซ็นเซอร์ blind spot เข้าไปด้วย เซ็นเซอร์ blind spot โอเค ใส่ไว้ก็ดี นี่เซ็นเซอร์ blind spot นะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ มันมี blind spot sensor เวลานี้มันจะร้องติ๊ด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 เวลาเราเลี้ยวเนาะ แล้วก็ฝาปิดข้าง ฝาปิดข้าง 20,000 นะ อันนี้จะมีรูท่อแบบนี้ นี่ รูท่อเนาะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบเรียบๆไปเลย เรียบๆไปเลยนะ paint V8 V8 stock Mark 1 V8 stock Mark 2 เอา Mark 1 ธรรมดา ไม่ต้องมีท่อ ท่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ สมมุติว่ามันอยู่แถวๆนั้นแหละ <laughs> อยากเอามาขึ้นนี่เหรอ นี่จะได้ดูดุดัน โอเค ตรงนี้จะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร แต่ยังไม่ใส่นะ ดูลูป โอเค มันต้องเปลี่ยนแพง 30,000 โอเคนะ จะโหลดบูหรอ แล้วก็จะดูตรงข้างหน้านิดนึง 3,000 เราใส่เกียร์ซูเปอร์ เราใส่เครื่องซูเปอร์ แล้วก็เปลี่ยนตาม เปลี่ยนเป็นระบบ paint มันจะมีหลายแบบนะ ตะแกรง เขาเรียกว่าอะไร รวงผึ้งหม้อน้ำอะไรอย่างงี้เหรอ ตะแกรงหน้ารถเราเนี่ย มันจะมีแบบอลูมิเนียม มีแบบสแตนเลสด้วยนะ แล้วก็พลาสติก นี่ ตัดสีตัดเงา หรือว่าเปลี่ยนสีตามสีรถเนี่ย อันนี้สแตนเลสก็จะมีความเป็นโครเมียม มีความเป็นเงาเงาเนาะ นี่ อ๋อสีเดิมนี่แหละ ตามสีนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นไฟ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นแบบสี luxury หน่อย luxury กันศาสตร์ เปิดไฟดิ เปิดไฟโชว์หน่อย กันศาสตร์ เอาแบบนี้แหละ luxury ดิ แล้วก็แผ่นกระดาน ซูเปอร์แบบโครเมียมมีไหม มี ให้มันวิบวับวิบวับ สแกเนียก็เอาแบบโครเมียมนี่แหละ ให้มันวิบวับ เวลาโดนแสงอะเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม้ไอติม ไม้กระดาน ถ้าเอาสีตัดกันรถก็สวยอยู่ แต่เอาสีนี่แหละ โอเค ให้บูเรามันต้องจะได้เป็นบูหน่อย ติดสปอตไลท์ไปแล้ว อันนี้เป็นไฟ สโตรก ปี๊บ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  นี่นะเห็นไหมปี๊บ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  ที่เหลือก็เป็นไฟหรี่ แล้วสีส้มดีกว่า โอเค นี่มัน กันข้างล่างไหม อันนี้ดีกว่าของมันต้องมีนะ ไม่รู้มันมีอะไรตกแต่ว่าของมันต้องมีไง นี่แล้วขิงไปหน่อย V8 ต้องขิง เพื่อนนะต้องขิงเรามี V8 นะ500กว่าแรงม้า เอาแค่นี้ก่อน โอเค เปิดไฟ test spotlight โอเค ได้อยู่นะไป พร้อมที่จะทำงานต่อแล้วนะเพราะว่าเราเอาตังค์มาละลายเล่นหมดแล้ว พวกจะตามคนเนาะ โอเค ผมได้เป็น คอนกรีต beam เนาะ51 ตัน เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ รถบูเราไปทดสอบเฮฟวี่หน่อย เป็นตัวนี้นะเพื่อน เป็นคอนกรีต beam นี่คือศึกระหว่าง คอนกรีต beam กับ V8 580ของเรานะ ใช่ไหมมันคือ580ไหม580นะ ต่อพ่วงเข้าเรียบร้อย เรียบร้อยเดินต้นด้วยตัว C ออกด้วยเกียร์ C นะ 600 กิโลเมตรนะเราต้องเดินทาง กับคอนกรีต บีม โอ้ยทางออกมันเล็ก เดี๋ยวเช็คแผนที่ก่อน พวกไล่พวกไล่ ดูแผนที่แป๊บเดียวพวกไล่เลย <laughs> จอดขวางไว้นะ ไปไป ออกเดินทาง ต้องรอดอ่ะผมว่าต้องรอดอ่ะ เอาไปค่อยกระดือไป ไม่รอดหรือเสียหน้าเลยนะ เออ <laughs> ต้องรอดอย่างเดียวเท่านั้นแหละ โอเคมันจะเหวี่ยงหลบให้นะถ้าจะเป็นเทรลเลอร์แบบนี้มันมีล้อเลี้ยว ล้อมันเลี้ยวได้ พวกมากันเยอะเลย เราต้องเลี้ยวขึ้น ซ้ายนะเดี๋ยว จะบีบแต่ทำไมพี่ เราต้องออกซ้าย ไม่ทันไฟแดง <laughs> ไม่ทันไฟแดงนะเพื่อนๆ <laughs> อืดเราอืดมาก นี่ก็จะไปด้วยกันใช่ไหม เหมือนเขาจอดทำไมวะนู่นแก๊งนู้น โอเค ไปเขียวแล้วก็ไป เดี๋ยวนะเพื่อน กำลังพยายามเรียกแหลกหมาอยู่ ไปไปไป โอ้ย580แรงม้ากับ51ตันนะเพื่อนๆสู้กันงานเลยทีนี้ อย่าดูถูก V8 เชียวนะ ระวังหลังระวังหลังโอเค ขึ้นมาได้แล้ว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  ขอเข้าเลนเลยแล้วกัน เพื่อนตามก้นมา <laughs> พวกตามก้นมานะแต่ว่าเราไปช้านะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะเพื่อนๆนะ ก็พยายามขึ้นอยู่นะ <laughs> เฮ้ยแซงเลยเหรอเอาดิ จะแซงเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ ไป นู่นไปนู่นเลยไม่รอแล้ววะ นี่แค่เดินตามพื้นราบเนี่ยถ้าเดินขึ้นเขานี่เวอเลยนะ ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ที่1นะครับมันจะโดนจำกัดความเร็วที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ขนาดนี้รถเรายังโยนนะดูดิ ขยับพวงมาลัยนิดเดียวคือโยนเลยนะ น้ำมันหมด รถฟ้องว่าน้ำมันหมดนะเพื่อนด้วย นี่รถมันโยนมากเลยนะแกว่งมันแกว่ง เราดูมุมอีกมุมมองนึง มันโยนนะ มันแกว่ง วิ่งเร็วมากมันแกว่งต้องเป็น เราต้องเอาไอ้รถบูอะไปทำเป็น กี่เพานะเขาเรียกว่ากี่เพา4 4 บวก 4 บวก 2หรือเปล่า4 คูณ 2มันจะได้ ยังไงล่ะมันจะได้รับน้ำหนักได้เนาะไอ้พวกที่เป็นแชสซียาวๆล้อเยอะๆเขาเรียกว่า6 คูณ 2หรือเปล่า6 คูณ 2ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร แต่นั่นอ่ะมันจะเสถียรภาพรถมันจะดีมากแต่ว่าตัวรถอ่ะ ตัวทักอ่ะตัวรถอ่ะจะหนัก รอบเร่งอาจจะหายอย่างเงี้ยอาจจะซิ่งไม่สนุกเนี่ยอาจจะพวกเพื่อนเพื่อนอาจจะเล่นของเบาชอบวิ่งปื๊ดปาดปูดปาดเงี้ย ตบแซงตบแซงอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นตัวนั้นมันกระช้านิดนึงแต่ว่ามันวิ่งแล้วมันเสถียรดี ตัวหนักเลยนิดนึงแต่วิ่งแล้วเสถียรไต่เขาดีอะไรเงี้ยรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเงี้ย ไอ้รถบูเรามันแกว่งมากเลยนะ นี่เหมือนเอามันมาทรมานเล่น <laughs> เครื่องก็กำลัง กลางๆนะแต่ว่ายัง เอาของ เอาของ51ตันอะวิ่งได้ความเร็ว100 120 110อะได้อยู่นะ มันก็ไปของมันนะแต่ว่ามันค่อยๆขึ้นนะแต่ว่าเสถียรภาพรถมันไม่มีมันจะคว่ำเอา มันจะผ่อนลงมาหน่อย เฮ้ยอย่าคว่ำมึงอย่าคว่ำโอเคผมเบรกหน่อย โอเค มันแกว่งมากเลย ที่จริงจะเปิด cruise control เลยก็ได้นะแต่ว่า อยากไปให้สุดเลยนะ อยากให้ job จบเร็วนะเสี่ยงคว่ำนึงก็ไม่เอาเหมือนกันนะเดี๋ยว อ่ะโอเค90ก็แกว่ง80 80ไม่น่าจะได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะแวะปั๊มเติมมันก่อนนะ อุ้ย เบรกไม่ลงเลยนะ ไม่รู้สึกถึงจะแรงต้านที่จะหยุดเลย หรือจะดันไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย โอเค จอด ดับเครื่องแล้วก็กดเติม คอร์สนี้เราเต็มถังอย่างเดียว โอเค 1,865 เหรียญกับน้ำมันอีก 1,100 หน่อยๆนะ 1,100 นิดๆนะ ดูไม่ทันนะโอเค พวกจอดรถพักกันเลยเนี่ย เรามาถึงด่านสวิตนะ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า ต้องมาตรวจเอกสารด้วย ไอ้น้องคนนั้นนะเข้าผิดนะน้องต้องมาทางนี้เว้ย ไอ้หนุ่มมันต้องมาทางนี้ลูก ผมก็คานเข้าให้ดอก เบรกเบรกเบรก checking you document นะ document please wait รอสักแป๊บหนึ่งกรุณารอสักแป๊บหนึ่ง ไอ้หนุ่มมันต้องมาทางนี้ ไอ้หนุ่มมันเข้าทางหน้ามันเข้าไม่ได้ แล้วผมออกทางไหนออกทางนี้ปะ ท้ายชน เอะดูท้ายด้วยนะเพื่อน <laughs> จะเหวี่ยงชนนู่นชนนี่พัง มันไปไม่ได้ ไอ้หนุ่มไอ้นั่นไอ้หนุ่มมันถอยเลยนะเห็นไหม มันไปไม่ได้เลยหนุ่มมันต้องมาทางนี้ กลัวแต่มันจะเหวี่ยงไปโดนอะไรสักอย่าง เราเดินทางมาถึงเมืองซูริกแล้วนะ เดี๋ยวก็จะถึงบริษัทละอีก20กว่ากิโลเมตรนะ มันต้องอ้อมไปนู้นอ่ะ นี่เหมือนมีศูนย์รถหรือเปล่านะ อยากเข้าไปเปิดแมปอยู่แต่รถเราหนักไปไม่ได้ มันเข้าไปไม่ได้ แล้วตรงเข้าไปก็ได้นี่หว่าแต่ไม่เข้าไปช่างมันเถอะเดี๋ยวมารอบหน้าก็ได้ มันหนักไม่อยากไปไหนแล้ว <laughs> อยากไปส่งให้มันจบ เสียง engine brake ทำงานนะ ถึงละอยู่ข้างหน้านี่แหละ เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา ก็จะเจออยู่ทางซ้าย เหมือนมี dealer ของดาร์ฟด้วยนะดาร์ฟทักดาร์ฟทัก พี่ทำอะไรเนี่ย เราจอดตรงไหน โอ้โห แต่เอาโฟล์คลิฟต์จอดขวางไว้นะ เฮ้ย เอาจริงแท้ ให้เราไปจอดข้างในนะแต่มีโฟล์คลิฟต์ขวางทางไว้ ผมเดินหน้าล้นเข้าไปหน่อย นู่นน่ะ แล้วเอาโฟล์คลิฟต์จอดขวางไว้ด้วยนะ ไม่รู้อ่ะโฟล์คลิฟต์มึงเละแน่ <laughs> โอ้ มันเป็นอะไรที่ท้าทายนะเพื่อนๆไอ้เทรนเนอร์แบบนี้มัน ล้อมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาล้อหลังมัน แล้วผมต้องเหวี่ยงเข้ายังไงเดี๋ยว โอ้แล้วมาจอด โอ้บ้า ต้องเรียกจอปอมาดูนี่ไงจอดโฟล์คลิฟต์อะไรเงี้ย ผมว่าผมแก้ได้นะแก้สถานการณ์นี้ผมว่าแก้ได้ มันจะเหวี่ยงออกดูนะ เอ้า พูดได้เฉย <laughs> ได้เฉยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ แล้วก็เหวี่ยงเข้าอย่างนี้ โอเคแล้วนะ ตรงไม่ตรงไม่รู้แหละแต่ จอดได้ไงลูกพี่ จัดการกันเอาเองแล้วกัน อ่ะ ไฟนี้เราได้มาที่ เรามาซูริกเนาะ625 กิโลเมตร เงินหมื่นนิด 14,000 XP 800 หนักไม่คุ้มค่าวิ่งเลยนะ นั่นไงเหยียบไปสักที เหยียบอีกที โอเค ทีนี้เราก็จะหาของกลับ ดูที่มีอะไรน่าวิ่งมั่ง32,000ไปไหนเนี่ย ไปเวียนนาเหรอ40 ตันไปเวียนนา เข็ดหลาบแล้วมันโยน รถมันโยก เดี๋ยวเราเข้าไปดูซูริกก่อนแป๊บนึง แล้วเข้าไปดูศูนย์ดาร์ฟก่อน ปลดล็อกแล้ว เขาเปิดอยู่ไหม เขาน่าจะเปิดอยู่นะ มันยังเพิ่งบ่ายสอง ดาฟก็เป็นรถที่ดีนะดาฟ ดีนะ แต่ว่าเครื่องยนต์เขาอ่ะ มันสูงสุด500 500นิดๆ คือแรงม้าสูงสุด500นิดๆ อันนี้560 580 580ก็จะ600แล้วยัง เลือดตากระดินแทบจะมาจะถึง มัน heavy ไม่ได้เนาะ บางทีเราไปเล่นกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนแม่งพาเอาล่อของหนักขึ้นเขาเงี้ย เราไปแล้ว500แรงม้านี่ตามเพื่อนต้อยๆเลยนะเราไม่มี torque เหลือไป เอาตัวเองขึ้นเขาแล้วนะ เอางานมาก็พอแรงแล้ว โอเค เดี๋ยว นั่งมาจนอ้วกคลิปนี้ผมปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาของกลับ นิดหน่อย แล้วเราก็ติดตามมาไฟหน้าเราจะไปไหนต่อ โอเค